星が曇っていたらそっと笑いかけてくれない。
ก็สวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนตามตัวอย่างเลยนะ อย่างแรกให้เรากดลิ้งค์เพลงกับมาร์คเพลงครับ อยู่ใต้คลิปนะ พอกดมาแล้วมันก็จะมีเพลง แล้วก็จุดแดงๆไว้ให้ เรียบร้อยแล้ว โอเคนะ รูปนี้มีอยู่4คลิปนะครับฮะไอคลิปนี้มีอยู่4รูป <laughs> ไปพูดกลับกันทำเพื่อ นั่นแหละ ไอคลิปนี้มีอยู่4รูปคลิปนี้มีอยู่4รูปนะครับ4รูปนะ frame rate ก็ตามใจชอบเลยครับผมจะเป็น30นะ หรือ60ก็ได้ ทำ30ก่อนแล้วก็ค่อยส่ง60ก็ได้ครับ แต่ผมจะเอาเป็น30นะ โอเค30ก็พอแล้วครับ หลังจากนั้นก็มาเริ่มทำมันเลย ให้เรามา mark ดีครับ นะตอนใส่รูปใหม่ นี่903ครับ เพิ่มรูปของเราเลย บวกครับ เพิ่มรูปแล้ว นะ พอเพิ่มรูปมาแล้วก็มาตัดหรือยืดครับ ยืดรูปมา ยืดรูป ยืดมา1312อันนี้1312กดที่รูปครับ กดยืดมา รูปต่อไปเลย พอเพิ่มมาแล้วก็ยืดมา1720อันนี้นะ1720ครับ กดที่รูป กดยืดมาครับ ต่อไปครับ อันนี้นะสุดท้ายแล้วนะ พอเพิ่มมาแล้วก็มาหลังสุดนี่ยืดมาเลยครับ ปึ๊บ มาแค่นี้พอ ยืดมาพอละแค่นี้หลังจากนั้นก็มารูปแรกเลยครับ นี่กลับมารูปแรก นี่นะ ให้เรามา mark ที่2ครับ929เนี่ย กดที่รูปครับ แล้วก็มาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่ซูม ให้เรา mark 1ทีครับ ปรับมา mark นี้ไม่ต้องทำอะไรนะ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูม <coughs> 1255นี่นะ1255แล้วกดถัดไปครับ กดเลย แล้วอันนี้ให้เราซูมเป็น1,500ครับ1,500เป๊ะเลย นี่นะ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ให้เราซูม1750ครับ1750นะนี่นะ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูมกลับมาครับ1235 1235แล้วก็กดถัดไปครับ อันนี้ซูมกลับที่เดิมเลย1080 ปึ๊บแล้วก็มากึ่งกลางครับนี่มาที่กราฟครับ ใส่นี้ขึ้นเหมือนเดิมครับใส่ให้หมด ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บก็จะปึ๊บ ปึ๊บ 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 ปึ๊บนี่นะ ซูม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 จากนั้นก็ ต้องมาพลิกรูปอีกเดี๋ยว ทำเลยไหม เดี๋ยวตัดเลยก็ได้ทำเลยก็ได้ครับตอนพลิกรูป mark ที่ เดี๋ยวค่อยพลิกก็ได้เดี๋ยวมาทำรูปต่อไปก่อนครับเดี๋ยวค่อยทำพร้อมกันเลย มารูปที่2เลยครับนี่นะรูปที่2มา mark ที่2เหมือนกันครับนี่นะ14 22กดที่รูปครับ มาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่ซูม แล้วก็ให้เรา mark หนึ่งทีครับ ปรับ mark นี้ไม่ต้องทำอะไรนะแล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูม 1,400ครับ 1,400แล้วกดถัดไปครับ อันนี้เท่าเดิม1080แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูม 1,400ครับ ถัดไปครับอันนี้เท่าเดิม กลับที่เดิมเลย1080ก็ได้อย่างนี้ 1,400 เท่าเดิมแล้วก็ 1,400 แล้วก็เท่าเดิมอย่างเงี้ย แล้วก็มาคลิกกึ่งกลางครับมาที่กราฟครับสายเดิมเลย ปึ๊บปึ๊บ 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 ก็ได้ปึ๊บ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 รูปนี้มีแค่นี้ จากนั้นก็มารูปที่3เลยครับ ปึ๊บรูปสุดท้ายแหละเนี่ย แล้วก็มา mark ที่2ครับ18 15กดที่รูปครับมาแล้วนี้ครับ มาที่ซูม mark หนึ่งทีครับปรับ mark นี้ไม่ต้องทำอะไรนะแล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูมเข้ามาครับ 1345นี่แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ซูม 1650แล้วกดถัดไปครับ อันนี้กลับที่เดิมครับ1080 เห็นไหม นี่แล้วก็มากึ่งกลางครับใส่เดิมเลยนี่ปึ๊บ ปึ๊บใส่ให้หมดนะ อะไรก็ปึ๊บซูมซูมแล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่หมุนครับเนี่ย แล้วก็มา mark ที่2ครับ mark ไว้หนึ่งทีปรับ mark นี้ไม่ต้องทำอะไรแล้วกดถัดไปครับ อันนี้ปรับเป็น-10ครับ แล้วกดถัดไปครับ อันนี้ปรับเป็น10ปึ๊บมาแล้ว แล้วก็ถัดไปครับอันนี้กลับที่เดิมครับ0ปึ๊บแค่นี้พอครับเราก็มากึ่งกลางครับใส่กราฟอันเดิมเลย ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ นี่ได้อย่างนี้นะ จากนั้นก็ให้เรามาตัดรูปให้หมดเลยครับ3รูปเนี่ย ตัดตามมาให้หมดเลยนี่นะ มาตัดเลยครับ ไงผมขอตัดไปตอนนี้เสร็จนะไปพอตัดหมดแล้วก็ให้เรามาพลิกรูปครับกลับมารูปแรกครับ อันนี้นะรูปแรกนี้นะแล้วก็ผมนับเป็นอย่างเงี้ย1 2เนี่ยนับอย่างนี้เลยที่มันเป็นท่อนเนี่ย1 2 3อ่ะมารูปที่3ครับเนี่ย1 2 3กดที่รูป3ครับ กดจุด3จุดครับกดพลิกแนวนอน ปรับมานี่ก็จะมันจะพลิกไปอีกฝั่งหนึ่งนะ แล้วก็มารูปที่6ครับมาเนี่ย1 2 3 4 5 6อันนี้นะรูปมันเล็กๆเนี่ยกดที่รูปครับ กดจุด3จุดครับกดพลิกแนวนอน ปรับก็จะสลับแล้วก็มารูปที่9ครับเนี่ย6 7 8 9อันนี้เนี่ย กดที่รูปครับ กดที่จุด3จุดครับพลิกแนวนอนเหมือนกัน ปึ๊บก็ได้อย่างนี้นะ นะ ประมาณนี้ เสียงเพลงก็จะช้าๆนะครับเพราะว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นเสียงเพลงช้าๆไง ก็คือบอกกันดีว่าเสียงเพลงมาก่อนแล้วค่อยกระตุกตามทีหลังอ่ะ ก็จะเสียงเพลงหน่อยนึงสัก วิสองวิประมาณนี้ โอเคแล้วก็มา รูปนี้ครับ เนี่ยมาสลับเหมือนกันนะ รูปที่ รูปด้านหลังเลย อันนี้นี่เห็นไหมรูปนี้ ไอ้ก่อนหลังสุดเนี่ยเนี่ยรูปเนี้ยเล็กๆเนี่ย มาร์คที่16 23อ่ะกดที่รูปครับ กดจุด3จุดครับพิมพ์แน่นอน ปึ๊บมีแค่รูปเดียวนะที่จะสลับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็มารูปนี้ครับนี่รูปท้ายเนี้ย แล้วก็มาสลับรูปที่ นี่รูปที่3ครับเนี่ย1 2 3มากดรูปที่3ครับ จุด3จุดครับพิมพ์แน่นอนครับ ปรับมาแค่นี้พอก็มีรูปเดียวนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแล้วก็ตุ่มแล้วก็มาให้เราใส่เอฟเฟกต์นะครับ มารูปแรกเลย อันไหนก่อนรูปนี้ก่อนก็ได้ รูปแรกนี่นะ ตุ่มกดที่รูปครับมาที่เอฟเฟกต์ครับเพิ่มเอฟเฟกต์ครับ แล้วก็มาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่ท้ายครับนี่ กดเลยครับเพิ่มเลยพอเพิ่มมาแล้วก็เปิดกระจกเงาแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อแป๊บ มาที่ภาพวาดและขอบครับ แล้วก็ใส่การสแกนเรืองแสงครับนี่กดเลยเพิ่มแล้ว พอเพิ่มมาแล้วก็ปรับเป็น0เนี่ยปรับเป็น0แล้วก็ mark หนึ่งทีครับ เริ่ม mark ไว้หลังสุด แล้วก็ปรับเป็น1สุดเลยเนี่ย แล้วก็เริ่ม mark ไว้หน้าสุดครับ ปรับมาเขาจะอย่างนี้ ฟึบนี่นะเรืองแสง แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลง แล้วก็ใส่สันครับ นี่ กดแล้วเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มุมไม่ต้องปรับนะ45เท่าเดิม แล้วก็ความถี่ครับปรับเป็น 3.80 นะแล้วก็ขนาดครับปรับเป็น0 mark หนึ่งที เลื่อน mark ไว้ประมาณ60อันนี้ 67.7 แล้วปล่อยครับ แล้วก็ปรับ 499 เราก็เริ่มมาข้างหน้าสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับ กดตัวนี้เลื่อนขึ้นสุดเลย ก็ย้อนกลับครับ แล้วก็กดจุด3จุดครับ กดทำซ้ำครับ ปึ๊บมันก็จะมีสั่นอยู่2อันนะนี่กดอันที่2ครับ แล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับจาก380เป็น680เราก็มาที่ขนาดครับ มาย้ายมาร์กนี้นะจาก67เป็น40นี่นะ 40.8 แล้วปล่อยครับ ปึ๊บมาแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่ blur แล้วก็ใส่ blur เคลื่อนไหว กดรับเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาปรับครับเนี่ยเป็น190ครับ 1.90 หน่อย แล้วก็ปิด2อันนี้ปึ๊บปึ๊บมาเนี้ย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ แล้วก็มาที่การบิดเบี้ยวครับ แล้วก็ใส่การกระจัดความปั่นป่วนครับ กดรับเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ offset ครับปรับตัว x เป็น65แล้วก็ความแรงครับ ปรับเป็น 0.153 แล้วก็ mark หนึ่งที แล้วก็ mark หนึ่งทีครับเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็ปรับเป็น0เลย เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ เลื่อนตามผมเลยนะนี่เลื่อนขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็เลื่อนอันนี้ออกมา อันนี้เราก็เลื่อนนี้ถอยหลังมา ลงมาด้านล่างหน่อยอันนี้ ขอทำใหม่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บนี่นะ ปรับตามผมเลยประมาณนี้ พอได้อย่างนี้แล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็มาที่วิวัฒนาการ ปรับเป็น 4.62 462นี่ แล้วก็มาที่ xy ครับ กดไปเลยปรับมาแล้วก็มาที่ปรับขนาดครับ ปรับเป็น 0.40 แล้วก็ mark หนึ่งทีเริ่ม mark หน้าสุด แล้วก็ปรับเป็น 3.30 แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับแล้วก็เลื่อนมาข้างล่างครับนี่ octave เนี่ยปรับลดสุดเลย ให้เหลือ1อ่ะนี่ โอเคแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ มาที่สีและแสงนั่นกดตรงนี้ก็ได้เนี่ยแกมมาเนี่ยกดนะครับ พอเพิ่มมาแล้วก็ mark หนึ่งที mark แรกด้วยนะแล้วก็ mark หนึ่งที เริ่ม mark ไว้70นี่60ก็ได้67อ่ะแล้วปล่อย แล้วก็ปรับตามใจชอบเลยผมเอาแค่ หน่อยหนึ่ง อ่ะ1 2 3แล้วกันนะ เรียกสวยเลยก็เริ่ม mark หน้าสุดครับ ปรับกราฟใครใส่ก็ได้นะแต่ผมไม่ใส่นะ โอเค เอาก็ได้อย่างนี้ ปุ้มมาเนี่ย ปุ้ม ปุ้ม นี่ ปึ๊บ อ่ะ แล้วก็กดจุด3จุดครับ กด Color ไปครับ แล้วก็มาวางตอนเปลี่ยนรูปเลยตุ้ม แล้วก็หาตอนเปลี่ยนรูปครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหมตอนเปลี่ยนรูปอ่ะแล้วก็วางเลย ปรับ ตุ้มมา แล้วก็หาตอนเป็นรูปอีกครับ อันนี้ตอนเป็นรูปแล้วก็วางครับ ปึ๊บ มา ปุ้ง นี่นะ โอเค แล้วก็ให้เรามาด้านหน้าเลยครับ รูปแรก มาใส่เอฟเฟกต์นี้ต่อนะ ตุ้มเห็นไหมตอนมัน ตุ้ม แล้วก็รูปที่2เนี่ย กดที่รูปครับ เอฟเฟกต์ครับ จุดจุด แล้วก็วาง แล้วก็มาลบการสแกนออกครับ แล้วก็ลบสั่น2อันออกครับ 1 2 แล้วก็ลบการกระจัดปั่นป่วนออกครับ ก็เหลือใช้เบอร์เคลื่อนไหวแกมมา มากดที่เบอร์เคลื่อนไหวครับ แล้วเปลี่ยนเป็น1นะ ปรับให้เหลือ1แล้วก็กดเปิดอันนี้เนี่ยมุมปิดตรงกลางไว้นี่ โอเค แล้วก็มาที่แกมมาครับ แล้วก็ให้เรามาแรกครับ เราก็เริ่ม mark ไว้หลังสุดเลย เนี่ย แล้ว mark 70เนี่ยเริ่มไว้หลังสุดครับ ปรับ แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ เลื่อนขึ้น ประมาณนี้ ปรับตามผมเลยนะ นี่ นี่ แล้วก็ย้อนกลับครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่สั่นครับนี่ เอ้ย ไม่ใส่สั่นดิ ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใส่สั่นนะนี่ สั่น กดเลยครับ พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่มุมครับ ปรับเป็น 90 ปึ๊บ แล้วก็ความถี่ครับ ปรับเป็น 1.13 นี่ 1.13 แล้วก็ขนาดครับ ปรับเป็น 0 mark ถึงที่ เลื่อน mark หลังสุด แล้วก็ปรับ 235 235 นี่ 235 แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดครับ ปรับ แล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนนี้ เนี่ย สุดเลย เราก็ย้อนกลับครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ แล้วก็มาที่ ย้ายแปลงครับ แล้วก็ใส่เนี่ยว่าการกระจัดแบบสุ่มเนี่ย อันนี้เอา นี่นะอันแรกเลย กดแล้วครับ เพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็ เอากดอันผิดอีก กดอันพื้นฐานมานะ ย้ายแปลง เนี่ยการจัดแบบสุ่ม แล้วก็พื้นฐานเนี่ย มาตรฐานเนี่ย แล้วก็ปรับเป็น0เลย ให้หมดครับ ปรับเป็น0ให้หมดเลย พอเป็น0หมดแล้วก็มากึ่งกลางครับ กะเอานะ ประมาณนี้ แล้วก็ mark ทั้ง3อันเลย mark อันนี้ก็ mark อันนี้ก็ mark พอทุกคน mark ได้3อันแล้วนะ 1 2 3 เนี่ย พอ mark 3อันแล้วก็มาด้านหน้าครับ เนี่ย มาแรกครับ ขนาดเนี่ย ปรับเป็น 74 74ก็เริ่ม mark หน้าสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่วิวัฒนาการ เนี่ย ปรับ 3.13 3.13 ปึ๊บอันนี้นะ 3.13 แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดครับ ปรับ แล้วก็มาที่ seed ครับนี่ ปรับเป็น 136 ครับ 1.36 อ่ะนี่แล้วก็เริ่ม mark หน้าสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับแล้วก็เลื่อนนี้ ใส่ให้หมดนะมาที่2ด้วยกดที่กราฟใส่ให้หมดครับนี่ แล้วก็มาแรกด้วย กดที่กราฟใส่ปึ๊บ แล้วก็ให้เรามาด้านหลังครับเนี่ย ด้านหลังนี้ มาที่อันแรกครับให้เราปรับเป็น30ครับ เราก็เริ่มมาข้างหลังสุดครับ แล้วก็มาที่วิวัฒนาการ ปรับ 0.20 เราก็เริ่มมาร์กหลังสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่ seed ครับ อันนี้ 0.30 ครับ เราก็เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่กราฟครับ กดตรงนี้เลื่อนลงเนี่ยอันนี้ลงนะย้อนกลับครับมาที่2ครับใส่แบบเดิมเลยนี่ปึ๊บปึ๊บ อะไรครับ ใส่เดิมปึ๊บปึ๊บ นี่ ก็จะสั่นเด้ ปึ๊บเห็นไหม ปึ๊บ ฟึบจากนั้นก็ เอฟเฟกต์ต่อไปครับ เฮ้ยเราไม่ต้องเพิ่มเอฟเฟกต์ต่อไปนะให้เรากลับมาการกระจายแบบสุ่มเนี่ยกดไปเลย พอกดมาแล้วก็มาที่จุด3จุดครับ กดทำซ้ำครับ พอทำซ้ำแล้วก็มี2อันนะนี่ให้เรากดอันที่2ครับ แล้วก็มา mark ด้านหน้านะ เอาให้ตรง mark แล้วนะพอตรง mark แล้วก็จะขึ้นลบอย่างนี้นะเนี่ยเห็นไหม พอโดน mark มาแล้วก็มาปรับอันแรกครับจาก74เป็น64 64แล้วก็ วิวัฒนาการปรับจาก313 3.13 เป็น 0.12 ครับ 0.12 นี่ แล้วก็ seed ครับ ปรับให้เหลือ 0.30 ครับ เอ้ยลดใครไว้นะนี่ 0.30 จากนั้นก็ให้เรามาเรียงอันนี้ครับนี่มาเรียงเอฟเฟกต์อะ ให้เราเลื่อนเบอร์เคลื่อนไหวไว้ล่างสุดครับนี่เลื่อนไปเลย ปึ๊บปึ๊บเลื่อนไปล่างสุดครับ นี่ แล้วก็แค่นี้ครับเลื่อนแค่นี้พอแล้วก็กดจุด3จุดครับ กดคัลเลอร์เอฟเฟกต์ครับ แล้วก็วางให้หมดเลยเนี่ยที่เราตัดครับไอ้ที่ยังไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์อะวางให้หมดเลยครับ ปึ๊บ นะครับ ฟืบฟืบฟืบมันก็สั่น วางให้หมดนะแล้วขอตัดไปตอนวางเสร็จครับไปพอทุกคนวางเสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนมาด้านหน้าเลยครับ มาทำรูปแรกเลยนี่000 วิ กดบวกครับเพิ่มรูปของเราเลย นะ รูปนี้พอเพิ่มรูปมาแล้วก็ยืดมา อันนี้นี่ 903 ครับ กดที่รูปครับ กดเยี่ยมมา ปรับ เอ้ยมันเป็นสีฟ้าแล้วก็ให้เรามาเพิ่มเอฟเฟกต์เลยครับ กดที่รูปครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ เพิ่มเอฟเฟกต์ครับ ใส่อันเดิมครับ ไอ้การกระจายแบบสุ่มเนี่ยนะ กดเลย นะพอเพิ่มมาแล้วก็ปรับเป็น0ครับ เอ้ยไม่0นี่ขนาดเนี่ยถูกแล้วครับ ปรับเป็น0เลย พอปรับเป็น0แล้วก็ mark หนึ่งทีครับ พอ mark แล้วก็เลื่อน mark ไว้ประมาณ 83 นี่ 83.7 แล้วปล่อยครับ ปึ๊บ แล้วก็ให้เราปรับเลย เป็น 178 178 ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ เราก็เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับแล้วก็มาที่วิวัฒนาการ ให้เราปรับ 0.73 ครับ 0.73 นี่แล้วก็ mark หนึ่งทีครับ เลื่อน mark ไว้ประมาณเท่าเดิมไอ้ 83เนี่ย 83.7 แล้วปล่อยครับ แล้วก็มาที่ seed ครับ ปรับเป็น 67 0.67 นี่แล้วก็ mark หนึ่งทีครับ เลื่อน mark ไว้ที่เดิมเลย 83.7 แล้วปล่อยครับ แล้วก็มาหลังสุดครับ เนี่ย ให้เรามาวิวัฒนาการ เพราะอันแรกเราปรับแล้วไง มาที่2เลย ให้เราปรับเป็น0ครับ ให้เราปรับเป็น0เลย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดครับ แล้วก็มาอันที่3ครับนี่ seed เนี่ยปรับเป็น0ด้วย แล้วก็เริ่ม mark หลังสุดครับ ปรับก็จะสั่นหน่อยก่อนจะ ก็จะ ฟืบตุ้มเห็นไหม จากนั้นก็เอฟเฟกต์ต่อแป๊บ ใส่อันเดิมเลยครับไทยเนี่ยอันเนี้ย กดเลยครับ พอเพิ่มมาแล้วก็เปิดกระจกเงาครับปึ๊บแค่นี้พอแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อแป๊บ มาที่ blur แล้วก็ใส่ เนี่ยวะอันนี้ ริ้วแบบเส้นตรงครับนี่กดเลยเพิ่มเลยครับ พอเพิ่มแล้วผมจะปรับอันแรกเป็น20นะ 0.20 พอปรับ 0.20 แล้วก็เริ่มมาด้านหน้าครับ แล้วก็มาหนึ่งทีครับเริ่มมาก็หน้าสุด ปรับแล้วก็ปรับเป็น0ครับ ปรับ0เลยแล้วก็เริ่ม mark ไว้ประมาณ ไหนวะ63.6 เลื่อนไปเลย 63.6 อยู่ไหน 10อะ63อันนี้นะ 63.6 แล้วปล่อยครับ ปรับกราฟเราไม่ต้องใส่ก็ได้ครับปล่อยมันเบลอไปอย่างเงี้ยนี่ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ใส่สั่นนี่อันเดิมเลยกดแล้วครับ พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่มุม ปรับเป็น90ครับ 90.0 ปึ๊บแล้วก็มาที่ความถี่ครับ ปรับให้เหลือ 0.30 0.3 ถึง <laughs> 0.31 ก็ได้ 30 0.31 แล้วก็มาที่ขนาดครับ ปรับจาก 25 เป็น 27 ครับ ปึ๊บแค่นี้พอไม่ต้องไป mark นะ แล้วก็เฟซต่อไปครับ มาที่ย้ายแปลงเหมือนเดิม แล้วก็ใส่แกว่งครับนี่ กดแล้วครับ เพิ่มมาเลย พอเพิ่มมาแล้ว มาที่ความถี่ครับนี่ ปรับให้เหลือ 0.35 0.35 แล้วก็มุมหนึ่งครับ ปรับเป็น -1 ครับ -1.0 นี่ แล้วก็มุม2ครับ ปรับให้เหลือ1เหมือนกัน แต่ไม่ลบนะ ปรับเป็น 1.0 เฉยๆนี่ โอเค แล้วก็ มาตัดนี่เลยครับ นี่628 ครับ กดที่รูปครับ กดตัดไปเลย ปรับพอตัดแล้วก็มาท่อนที่2ครับ นี่นะท่อนนี้ กดที่รูปครับ มาที่เอฟเฟกครับ มาที่ท้ายครับ มาที่ offset ครับ ให้เรา mark หนึ่งทีครับ แล้วก็เริ่ม mark ไว้หน้าหลังเลย ปึ๊บ แล้วก็ mark อีกหนึ่งทีครับ อันนี้ได้ mark ไว้ด้านหลังครับ ปรับให้พอ mark ไว้ด้านหลังแล้วก็มากึ่งกลางครับ กะเอาประมาณนี้ แล้วเราปรับ เป็น 7,000 เลย 7,500 ก็ได้ แล้วแต่ครับ ตามใจท่านผู้ชมเลย ประมาณนี้ 7,500 7,400 แล้วก็มากึ่งกลางด้านหน้าครับ มาที่กราฟครับ กดตรงนี้ครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นสุด แล้วก็มากราฟด้านหลังครับ กดตรงนี้ก็เลื่อนลงสุดครับ แล้วก็ย้อนกลับครับ ให้เรามา mark ตรงนี้ไว้ครับ ตรงกลางเนี่ยมาตรงนี้ไว้นะปึ๊บ แล้วก็ย้อนกลับครับ มาที่หน้านี้ครับ มาที่ซูมครับ mark ไว้หนึ่งที แล้วก็เริ่ม mark ไว้หลังสุด แล้วก็ mark หนึ่งทีครับ แล้วก็เริ่ม mark ไว้หน้าสุด แล้วก็ให้เราปรับเลย มากึ่งกลางที่เดิมก่อนนะ แล้วก็ปรับเลยครับ เอาสัก ประมาณนี้แล้วกัน 690 แล้วก็มากึ่งกลางกราฟครับ แผนเดิมเลย เลื่อนขึ้น อันนี้ก็เลื่อนลง ปึ๊บก็ได้อย่างนี้ เห็นไหม ฝากปึ๊บ ตุ่มแล้วก็ มาทำไอ้แสงอะไรครับ แสงที่มันเป็นเนี่ย มาหน้าสุดครับ00 วิ กดบวกครับ เพิ่มสี่เหลี่ยมเข้ามา ปึ๊บพอเพิ่มมาแล้วก็ขยายเต็มครับ เอามือขยายเลยนะ ฟืบพอมันเต็มแล้วก็มาที่เอฟเฟกครับ เพิ่มเอฟเฟกครับ แล้วก็มาที่อื่นๆครับ แล้วก็ใส่คัดลอกพื้นหลัง นี่อันที่3กดเลย ปึ๊บ พอเพิ่มมาแล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไม่ต้องทำอะไรครับ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลย ให้เราค้นหาครับนี่แว่นเนี่ย พิมพ์คำว่าทำให้คมชัด นี่นะอันนี้เลยเนี่ย กดแล้วครับ เพิ่มมาเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาปรับอันแรกครับ ให้เหลือ 0.25 26 ก็ได้20 30 ก็ได้หรือเอาตามใจท่านผู้ชมแล้ว ผมเอา 0.25 แล้วกัน แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราค้นหา พิมพ์คำว่าแทนที่สี แทนที่ นี่อันแรกเลยครับแทนที่สีรูปดอกไม้ กดเลยเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่สีครับสีแรกก่อนนะ มาที่ถาดครับ เปลี่ยนเป็น 80 85เปลี่ยนเป็น 85เนี่ย เป็นสีเขียวอะเนี่ย แล้วก็เลื่อนตรงนี้ครับนี่เลื่อนมาเลย เลื่อนตามผมเลยก็ได้ประมาณ 50% แล้วก็ 45% เนี่ย แล้วปล่อยครับ แล้วก็มาที่สีอันที่2ครับ นี่นะ มาที่ถาดครับเปลี่ยนเป็นสีแดง ประมาณ0เนี่ย0องศา แล้วก็เลื่อนอันนี้มา นี่ เอาเท่าไหร่ดี ประมาณ 20% แล้วก็ 34% เห็นไหม แล้วปล่อยครับ หรือจะเคลื่อนไปถึงคนนี้ก็ได้แล้วแต่ครับ ประมาณนี้แล้วกัน ก็ได้สีอย่างนี้เนี่ย แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปเลยครับย้อนกลับครับเอฟเฟกต์เพิ่มไปต่อไปเลย ใส่มาที่สีและแสงครับ แล้วใส่แกมมาครับนี่ กดเลยเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาอันที่2ครับ ขอเลื่อนหน่อย ไม่ได้ดิไม่ปรับเลย ให้เหลือ 0.630 นี่ 0.630 แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เราค้นหาครับพิมพ์คำว่าขอบมืด ขอบมืดอันแรกเลยนี่เอา <coughs> นี่ กดแล้วครับเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาที่ขนาดครับ ให้เราปรับเป็น121นี่ 121% แล้วก็ความกลมครับปรับให้เหลือ 50% นี่แล้วก็ขนนะครับนี่อันที่3เนี่ยปรับสุดเลย นี่ 1,000 ก็ไม่มีอะไรแล้วก็มีแค่นี้นะ แล้วก็ให้เรายืดมาครับยืดสี่เหลี่ยมมา หลังสุดเลยเนี่ยหลังคลิปเลย20วิเนี่ย ยืดมาเลย ปรับ พอยืดมาแล้วก็กดที่สี่เหลี่ยมครับ กดตรงนี้ครับ กดทำซ้ำอีกอันหนึ่งนะ ปึ๊บก็มี2อันนะให้เรากดอันที่2ครับ มาที่เอฟเฟกต์ครับ แล้วก็ให้เรามาลบแทนที่สีออกครับนี่นะ ลบไปเลย แล้วก็ลบขอบมืดออกด้วยครับ ก็จะเหลืออยู่ คัดลอกพื้นหลังทำให้คมชัดแล้วแกมมาให้เรากดที่แกมมาครับปึ๊บ แล้วก็มาปรับอันที่2ครับ ให้เหลือ 0.070 นี่ 0.070 แล้วก็ offset ครับอันที่3ปรับให้เหลือ ปรับขึ้นมา 0.14 0.15 1415ประมาณนี้ แล้วก็เอฟเฟกต์ต่อไปครับ ให้เรามาที่ blur ครับ แล้วก็ใส่ blur Gaussian เนี่ย กดแล้วเพิ่มเลย พอเพิ่มมาแล้วก็มาปรับเป็น 555 0.555 แล้วก็ขำมาแหละ ผมไม่ได้ขำก็ 0.555 อันนี้ 0.555 แล้วก็มาย้อนกลับครับ มาหน้านี้ครับ แล้วก็มาที่สว่างขึ้นครับ แล้วก็กดอันหลังสุดครับ นี่ อันเนี้ย กดปุ๊บมา ก็ได้สีอย่างนี้ นี่ ปึ๊บ ปึ๊บ มา ปึ๊บ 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 นี่ จากนั้นก็เนี่ยสีอย่างเงี้ย ถ้าใครแบบสีมันน้อยไปก็กดที่สี่เหลี่ยมอันบนครับ กดตรงนี้ครับ กดทำซ้ำ นี่นะทำซ้ำอีกก็ได้เนี่ยมันก็สีก็ จะสว่างขึ้นเนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวผมจะเอาแค่อันเดียวแล้วกันนะ ลบอันบนออก ปึ๊บ นี่ หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ให้เราบันทึกได้เลย จากนั้นก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจคลิปต่อไปด้วยนะครับ อยากให้สอนแบบไหนก็ทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์เลย แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย เจอกันครับผม ไป